มึงอะนั่งสั่งอยู่คนเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
มาตามหาของเอาไว้ปิคนิคพรุ่งนี้จะซื้อเป็นแบบพวก cold cut นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง
เลือกอันนี้เป็นซาลามี่แล้วก็อันนี้เป็น
จะไปตามหาบิสกิตนะคะ เราจะเอาอันนี้บิสกิต
วันนี้นะคะ เราก็มาเตรียมเก็บของเพื่อทำคอนเทนต์ในวัน ฉันต้องมองกล้องตรงไหนวะเนี่ย
เรากำลังจะออกไปซื้อของกันนะคะ วันนี้จะไปปิคนิคกับเพื่อนๆ เบลได้โจทย์มาว่าเบลต้องซื้อขนมกับผลไม้ไปซื้อกันค่ะ
ก็ได้รับหน้าที่ให้มาซื้อดอกไม้ในการไปจัด prop ที่เราจะไปปิคนิคกันในวันนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะจัดปิคนิคยังไง บ๊ายบาย
ก็จริงๆวันนี้มารอรับโมโม่นะคะที่คอนโด วันนี้เราก็รับบทเตรียมของนะคะตะกร้าปิคนิคแล้วก็ผ้าปูใดๆที่เราซื้อมาชาติกว่าแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เอาไปให้เพื่อนๆนะคะได้ใช้ถ่ายรูปกัน
ถึงแล้วนี่ก็คือขน prop มาแบบเยอะมากนะคะ เพื่อเตรียมปิคนิควันนี้กับเพื่อนสาว เพื่อนสาว
เพื่อนสาวมาแล้ว อ้าวพาลูกมาด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ
นี่คือไปทางไหนก่อน มีจักรยานแต่ปั่นไม่ได้อะแม่
รับบทตากล้องใช่ไหมน้องสาว
รับบทตากล้องค่ะ
คนสวยก็อย่างนี้ละ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends.
มิ้นไปไหนอะมิ้น
อะไรคะ
ไปไหนคะ
วันนี้เป็นคุณหญิงค่ะมาปิคนิคค่ะอะไรคะ
นัชชัดหัวหัวยุ่งนะ
โอ๊ย
อุ้ยใคร
อะค่ะโมมึงอะนั่งสั่งอยู่คนเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
หนู หนูยืนเฉยๆอะค่ะ
ยืนเท้าเอวทำไมอะ
ดอกอะไรคะ
ดอกหน้าฝ้ายค่ะ
ดอก
เย้
ทำไมต้องเย่ก่อน
เย่ทำไมวะก็จะมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปปิคนิคแล้ววันนี้จะมาสอนเทคนิคการถ่ายรูปด้วยเผื่อเพื่อนๆแบบอยากจะเอามาทำตามเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคนะคะ ก่อนที่ของกินจะหมด จะสอนเทคนิคการถ่ายรูปแบบว่าท่านั่งยังไงให้ขายาวบอกเลยว่าหลายคนนะก็แบบว่าเอาขาชี้มาแบบหน้ากล้องคือถ้าขามาชี้หน้ากล้องเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราอะดู
สั้น
แล้วก็ตันเทคนิคนะคะคือต้องเอียงค่ะ แล้วถ้ากระโปรงเราแหวกเราก็แหวกค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับของการเป็นซูเปอร์โมเดลที่แท้จริง
มันเห็นของ
โหกล้ามาก
ให้คนที่ เทคนิคที่ทำให้แขนเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ต้องบิด
Before ก่อน before ก่อน
บิดอะไรมาก เพราะว่าคนอ่ะมันสวยอยู่แล้ว มัน perfect อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีใครทำแล้วก็เลยต้องทำค่ะ คือจริงๆแล้วเวลาเราถ่ายเนี่ยเราเป็นคนแขนใหญ่ใช่ไหมคะพี่สาวเราไม่ควรจะแบบหันข้างให้กล้องอะไรขนาดนี้แล้วก็แบบหนีบแขนไม่ได้
อ่ะอย่างเงี้ยมันก็จะ อ่ะลองสมมุติลองสมมุติว่าถ้าถ่ายแบบหนีบแขนก็จะเป็นรูปก็ออกจะมาจะเป็นประมาณนี้นะ
การแบบว่าผ่อนผ่อนไหล่เกรงอย่าเกรงนะคะ
ผ่อนไหล่
แล้วก็ยกให้มีรูตรงนี้นิดนึง
อ่า
มันจะช่วยให้เราดูเอวเล็กขึ้นมานิดนึงนะคะ
บ้างดิ
ไอ้ยะมันเล็กไหมอะน้องสาว
เล็กเล็กเล็กกว่าเมื่อกี้
อ๋อ
สอง
แบบกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
มาบอกว่าไม่แคร์เลยโทรกลับ
นางแบบมืออาชีพ
เทคนิคการบิดเอว
เอวลันปัดลันปัดลันปัด
ใครที่อยากทำให้ตัวเองดูแบบขาเล็ก เอวเล็กมีตูดง่ายๆ ยกตูดขึ้นมาปักขาลงไปแบบนี้ค่ะทุกคน
ทำไรอ่ะ งานไม่ทำอีกแล้วนะ เป็นไรอ่ะ
อ๋อรู้สึกอยากสิงต้นไม้เพราะตอนนี้หน้ามืดมากนะคะ ตอนนี้อากาศประมาณ แปดสิบ องศา เหงื่อข้างในก็คือไหลย้อย เสร็จหรือยังคะวันนี้
ยัง
ยัง
พูดสิคะ
อันนี้จะเป็นเทคนิคการนอนถ่ายค่ะ
คุยกับกล้องค่ะ คุยกับกล้อง
ซึ่งปัญหาของคนนอนถ่ายก็คือจะเห็นเหนียงสอนเทคนิค
ก็คือเราต้องใช้มุมกล้องในการช่วยหน้าก็คืออาจจะแบบเอียง
ช่วย
สี่สิบห้า องศาอย่างนี้ ให้เก็บเหนียงเข้าไป เดี๋ยวลองดูอ่ะ
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the.